คือทางฟาร์มทะเลได้ให้ความรู้ ได้ให้อาชีพ ให้เรามาต่อยอดทำให้เรามีอาชีพที่แบบเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็ต่อยอดให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้มีรายได้ด้วยค่ะ
โครงการพระราชดำริเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงที่พระองค์ทรงเห็นกับชาวประมงนะครับเราสามารถหาความรู้ทางด้านวิชาการจากเจ้าหน้าที่ของฟาร์มทะเลของโครงการพระราชดำริซึ่งซึ่งถ้าเราไม่มีตรงนี้เราก็ไม่รู้จะต้องไปสืบหาจากตรงไหนทำให้ชีวิตชาวประมงดีขึ้นชุมชนนี้มีอาชีพประมงเป็นหลักถ้าทะเลมีสัตว์น้ำให้เราหาถ้าสัตว์น้ำมีปริมาณที่ มากอยู่ขนาดนี้ก็ทำให้วิถีชีวิตดีขึ้น
โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้จัดทำฟาร์มสาธิตการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเล เพื่อเป็นแหล่งความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์น้ำ ภายใต้การรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ผ่านระบบการจัดการของเสียแบบ Zero Waste ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ ยังเพิ่มบทบาทเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้กับผู้สนใจ ได้เข้ามาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง ผ่านบ่อสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจ เช่น ปลานวลจันทร์ทะเล ปลาช่อนทะเล ปลากระพงขาว ปลาการ์ตูน หอยเป๋าฮื้อ ไรน้ำเค็ม กุ้งขาวแวนนาไม ปัจจุบัน โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่าง ได้นำปลานิลแดงปทุมธานีหนึ่ง มาเลี้ยงสลับกับการเลี้ยงกุ้งขาว เพื่อหมุนเวียนการเลี้ยงและตัดวงจรของโรคที่เกิดขึ้นภายในบ่อ ซึ่งปลานิลแดงปทุมธานีหนึ่ง กรมประมงเป็นผู้พบครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่จังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระราชทานชื่อปลาชนิดนี้ว่า ปลานิลสีแดง นอกจากนี้ยังมีแปลงสาธิตการเลี้ยงหอยแมลงภู่แบบแพเชือก ที่นอกจากจะเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้แล้ว ยังเป็นแหล่งอาศัยและที่หลบซ่อนของสัตว์น้ำทะเลอีกด้วย การเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น โดยเปิดโอกาสให้ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ เข้ามาเรียนรู้และฝึกอาชีพ ปัจจุบันมีชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดกระบี่ และจังหวัดตรัง ที่เคยเข้ามาอบรมที่ฟาร์ม นำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด สร้างอาชีพเสริมจากการเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น
กรมประมงนะครับของจังหวัด เขาก็มา ดูแลและก็จัดกลุ่มเข้าไปอบรมก็ได้ได้อบรมมาและก็ได้ความรู้และก็มา เผยแผ่ให้กับพี่น้องที่แหลมสักและก็จัดกันมาเป็นกลุ่มและก็มาเพาะเลี้ยงผลผลของมันได้ตอนนั้นคือได้ผลดีนะครับ
กุ้งก้ามกรามสายพันธุ์มาโครหนึ่งเป็นพันธุ์กุ้งก้ามกรามที่กรมประมงได้พัฒนาสายพันธุ์จนสำเร็จ ฟาร์มทะเลตัวอย่างได้นำแม่กุ้งก้ามกรามมาโครหนึ่งมาเพาะขยายพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรที่สนใจนำไปเลี้ยง เนื่องจากมีความแข็งแรงกว่าสายพันธุ์ธรรมดา อัตราการรอดสูง และมีอัตราการเจริญเติบโตเร็ว
ตั้งแต่มาเปลี่ยน มาเลี้ยงกุ้งก้ามกรามสายพันธุ์มาโคก็มีผลผลิตที่ดีขึ้น อย่างชัดเจนนะครับ อันดับแรกเลยผมที่ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ คืออัตรารอด แล้วก็การเจริญเติบโตนะครับเอ่อเราเมื่อก่อนเนี่ยเก้าสิบวันแล้วก็ถึงจะได้กุ้งประมาณสองร้อยกว่าตัวโล แต่ตอนนี้ก้ามกรามสายพันธุ์มาโคเนี่ยผมว่าไม่เกินเจ็ดสิบวันนะครับก็จะได้สองร้อยกว่าตัวโลแล้ว ซึ่งการเจริญเติบโตเนี่ยมันดีกว่าเยอะมากครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมองการไกลถึงการวางรากฐานวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน ให้แก่ราษฎรผู้ประกอบอาชีพประมง สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่สร้างการเรียนรู้ให้กับราษฎร ทั้งในและนอกพื้นที่ นำไปต่อยอด สร้างอาชีพ สามารถทำงานในบ้านเกิดของตนเอง ครอบครัวได้อยู่ร่วมกัน สามารถฟื้นคืนคุณภาพชีวิตที่ดี และสร้างรายได้ให้ชาวบ้านอย่างยั่งยืน สมดังปณิธานของพระองค์ท่าน
ถ้ามาอยู่ที่นี่ นะถ้าโครงการนี้ไม่เกิด พระองค์ท่านทำไม่เกิดมาผมจะอยู่ไหน ว่าภูมิใจอ่ะมันภูมิใจที่ว่าเราได้ เออเกิดมาชาติหนึ่งเป็น อยู่ในทีมของพระองค์ท่านเนี่ยครับ ก็แค่นี้แล้วก็สุขใจ แล้วก็จะตั้งใจทำไปจน ทำไม่ไหว